สบายดีพี่น้อง พบช่องสาวไมพากิน <laughs> มื้อนี้สาวทองใบกินหมากแตง
ว่าแล้วนี่ เป็นจั่งใดอยู่ไฮ่อยู่นา แซ่บอยู่บ่หมากแตงนะ ปลูกเองบ่นี่
แซ่บบ่
แซ่บ โอ้
อันคลิปปีที่แรกเนาะ
ตอนเที่ยงเด้อ
ตัวแซ่บแฮง
เลียมือสิแซ่บเห็น เลียมือเป็นหยัง เอามันม่วน
ใช้ของแม่น้องไหวใส่
หาให้เลือกเอาแล้ว
เด้ออีนี่เด้อ หมากแตงบ่แล้วอยากกินบักกล้วยพู้น กูพี่อยากกินหมากแตงฮะ
แล้วหนังไก่ ให้พ่อก่อน จั่งให้แม่
เอานะ
เลือกเอาโลด มึงกิน มึงเลือกเอาเด้อ
เรื่องเลขเรื่องหวยแล้วก็บ่ได้ว่าจีบนให้ซื้อ ซื้ออันเดียวแล้วก็บ่ให้ซื้อ พัดถึกเลขเพิ่นจะกินหมากแตง
คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
พัดถึกเลขเพิ่นจะกินหมากแตงนำหมู่ คันบ่ซื้อเลขคันบ่ซื้อ ซื้อเลขพัดซื้อหมากแตงพัดกิน
เออ
หมดเงินของเพิ่นน่ะ
แต่ว่าเนี่ย
เอามาให้อุดเด้อ มันคือพ่ออุดก่อนเมื่อได้มันหลาย
ให้มันอุด
เจ๊ชื่ออะไร
ไปดึงหู
แซ่บ แซ่บ อร่อยใหญ่
แล้วกูแชร์ให้ ไงมันไปที่มึงลงนางลาวเอาลงเนาะ
แซ่บบ่สาว
แซ่บ